สอง นักขสิกขสูตรว่าด้วยฝุ่นติดปลายเล็บ สองร้อยยี่สิบสี่ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงใช้ปลายพระนขาช้อนฝุ่นขึ้นมาเล็กน้อย แล้วรับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือฝุ่นเล็กน้อยที่เราใช้ปลายเล็บช้อนขึ้นมานี้ กับมหาปฐพีนี้ อย่างไหนมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาปฐพีนี้นั่นแหละมีมากกว่า ฝุ่นเล็กน้อยที่พระองค์ทรงใช้ปลายพระนขาช้อนขึ้นมานี้ มีประมาณน้อย เมื่อเทียบกับมหาปฐพีแล้ว ฝุ่นที่พระองค์ทรงใช้ปลายพระนขาช้อนขึ้นมามีเพียงเล็กน้อย นับไม่ได้ เทียบเคียงกันไม่ได้ไม่ถึงส่วนเสี้ยว ลาวสัตว์ที่กลับมาเกิดในหมู่มนุษย์มีน้อย ลาวสัตว์ที่ไปเกิดในกำเนิดอื่นนอกจากมนุษย์มีมากกว่าก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ นักขสิกขสูตรที่สองจบ